เพีย
อิหยังเอาฮะ
มาฮอดเพีย
ลองเบิ่ง
กี่เนี่ย มึงปล่อยกูนั้นห้าขี้ห่วงเนี่ย บ่นอนบ่นอน
มีว่าสิลืม ให้เพิ่นลืมโลอ่ะ
จัดเดิน
ป๊าดเถอะๆๆแม่นซะบ่แม่นจันเดินซะบ่
<laughs> ได้บ่รู้จัก
เสียงก็บ่ได้ยินเทื่อ
เฮ้อปากก็บ่ได้ปากจากบ้านเทื่อ
ฮะ
เสียงก็ยังบ่ทันได้เว้าจากบ้านเทื่อจึงรู้จักว่าจันเดินแล้ว
อืม มักหยัง
เที่ยง
เบิ่งดูเอาถุงยางเบิ่งดู
แกะให้เรียบร้อยแล้ว
คันพอก
กินให้มันทายง่ายเด้
โอ้ยคุกกี้มื้อนี้พี่คุกกี้บ่
ไหน
โอ้
จะได้แบบตองแหละ
นี่
โอ้จับเอาเองบ่เนี่ยบ่ทันใจเพิ่น
บ่ทันใจ
เออ
อ่ะเอารถ
วิตามินนั่น
เป็นมา
ของแม่ไม่กินแม่ง
เอ็มแล้วมันเนี่ย
นี่เอากินกิน
บ่เสียไว้กินมื้ออื่น
เอากินอันนี้น่ะ เออ
มึงนึกหัวเยอะเยี่ยมึงซื้อแล้วยัง
มาสิมาอยู่คันเจ้าบ่อน เลาะพุ่นเลาะพี่น่ะกินกินข้าวเลาะลำกลางเฮือนกับเพิ่นนั้นสมองกินน่ะ
ยันเอาเหือนเลย
ยันอ้อมเฮือนสมองกินน่ะ
บอกคนนี้ไหม
อย่าสุไปเลาะเลยแม้มันนานดีกระดูกโจมันหักหั่นน่ะ
บ่ร้อนมาผม
เด้อ
ฝ่ายกันนี่นะ
อย่าสุไปเลาะให้นอนอยู่แต่บนเก่านี้ เมื่อยแล้วน่ะมันบืนพุ่นบืนพี่อยู่อ่ะ
เขาสิมาอีกอยู่บ่เขาสิมาอยู่บ่
มาคันเจ้าฟังความนะคันเจ้าบ่ฟังความแล้วเพิ่นสิบ่มา
ทำท่าเอาบ่เนี่ย ทำท่าเอาบ่เนี่ย
ผู้ใดทำท่าเอา
เจ้านี่
บ่แม่น
น่ะ
บ่ได้เฮ็ด
น่ะ
ผู้นี้
เจ้านี่บ่ฟังวันนี้นะสตีคนนี้
ฟ้าสิฮ้อง
ฟ้า
ฟ้าสิฮ้องแล้วมันยังเกาะ
ผาที่ห้องตีของไรงัว ผัวที่นี่เกาหียังย่างสนอก
<laughs>
เกาหีสนอก
ต่อไปเด้ต่อไปเด้
มาเท่าเดียว
ฝนสิตกฝนฟ้าสิฮ้องยังเกาะ
มักกะบกสิล่นบ่ เมีย
ก็บอกสิร้อน ผาที่ห้องตีของไรงัว ผัวที่นี่มันก็เสียมาเขาก็เสียมาให้กูบ่
เอาไม่ยังล่ะ
เอาเงิน
โอ้จักได้เงินซะบ่ จะเอาไล่เพิ่นได้
เอาแสนหนึ่ง
บ้าได้ปั่นค่อยแล้วกันมาไล่ปานนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวแถววันเนี้ย
เนี่ย ลูกกกเจ้าน่ะซื้อยังเกาะซื้อลูกกกเจ้าน่ะซื้อเต็มๆแล้วน่ะ
ต้องกกนะ
เออ
เถื่องคำ
เทื่องขำ บ้าจังว่าซื้อม่วนแท้เราก็ฮู้จักบ่ล่ะหั่นน่ะ
เอาอย่าสิกระทองสวัสดิ์
คำฮงซื่อๆบ่
ทองสวัสดิ์อยู่อ่ะ
เออบัดลูกกกอันซื้อจังก่อซื้อเทื่องขำ
ซื้อหยังก่อ
อันชื่อลูกกกแท้
ซื้อหยัง
ชื่อลูกกกแท้สิเบ้าให้ฟัง
เออ
แม่นบ่บูแม่นแล้วกูก็
ออกแล้วบ่
ลืมเอาลูกกกก็ยังมาสวัสดิ์ทองคูณ
เออแม่นละแม่
ทองคูณ
สวัสดิ์ เออสวัสดิ์ทองคูณ
เออ
แม่นบ่
สวัสดิ์ทองคูณ
สวัสดิ์
ลูกกกนะไอ้คำหงเบาอัน ลูกไปแท้ บ่มีว่า
ลงผุนลงพีไปแล้ว
จันเนาะ
อืม
บุญจัน
ไอ้คำเดินไอ้คำเดิน
เลื่อมตามาไตโม่แท้เว้ย
ก็สิปินเลยพี่เอามันบ่เห็นหน้าเจ้าคักคันบ่ใส่ไฟนะ เงยขึ้นรถ
โอ้เขาของเขาก็บ่ เขาบ่ไปบ่มาเนาะเขาเว้าคนใดคนนั้น
เออสิเอาไล่ไปได้ก็เงินน่ะยังได้ไล่ไปได้ก็ บ่อันเงินนะยังได้ไล่ปานใดมันเพิ่นมานี่น่ะ
บ่ฮู้จักกว่า
เจ้าว่าจักได้เงินนะจักเจ้าอยากได้ไล่ปานใดสิให้เพิ่นเอามาให้ไล่ปานใด
จังได้ไล่ปานนั้นนะ
เออ
จักแล้วเว้ย ก็อยากได้หลายๆเลยเว้ย
บ่ เอาจาก100พุ่นบ่ เอาจาก100ก็พอเลยเนาะ
มันสิพอให้แม่มันเลี้ยงกินชั่วมือ
โอ้100มันน้อยๆแล้ว
บ่ มันก็น้อยแค่นี้เนาะ
สิเอาไล่ไปได้ซั่นน่ะ
เดี๋ยว5 แสน
เอา500,000พุ่นน่ะ500,000กีบบ่
บ่
500,000ยังซั่นน่ะ
เอ้าคือ อันนี้ผู้ใดเดียว
จังเด้เบิ่งเอามันผู้ใด ผู้ใดจะว่าเราเกิดปีเดียวกับเจ้าน่ะ
อันนี้ลูกชาย
เกิดปีเดียวกับเจ้าซั่นบ่
เออ
เกิดพร้อมกันบ่น่ะ เห็นบ่
ก็เป็นปีหนึ่งเราก็ปีมะแม่
ลูกอันนี้ลูกผู้นี้ให้ลูกกลับบ้านลูกใส่กลับบ้าน
โอ้แซ่บขนาดเบิ่งแล้วต้องยำนี่เนาะ แซ่บบ่ แซ่บหลายบ่
แค่เดียว
แซ่บผู้เดียว
ช่างคนขนาด
แซ่บหลายกว่าแซ่บผู้เดียว
เราเนี่ยเป็น
แซ่บผู้เดียว
เอานั้นป้อนดู
ผู้แซ่บหลายคนแล้ว
เราเนี่ยถ้า
เกียงป้อนใส่
ลำเมนูตั้งเฮ็ดให้
ทั้งกวนเลยแท้นะ
เออเนี่ยป้าข่าวเราตั้งให้ได้รู้ผู้หญิงมือสันว่าทุกข่าว
เอาผ้าห่มลงให้กูเนี่ย
อัน
เออ
ไม่ได้
แม่ดาวเฮือง เอาน้ำมากินได้
แม่ดาวเหืองแล้วเขาที่ให้หยกอะไรนะวันนี้ก็มาสัน ป้าทุกข่าว หายให้แหละว่าแล้วก็ไหลหายแม่จ้าจ้าจ้า
ได้กินน้ำแต่ลูกชายไล่
บ่
ทั้งลูกชายทั้งลูกสาว
บอกเลย
เออ
ได้กินน้ำมือทุกคน
อืม
พอตามชื่อนี่นะ
เออก็ว่าตำซื่อนั่นแหละแม่นั่นแหละ
มันเย็นทั้งสองเบื้องบอกมาลานี่ธรรมดามันเย็น
เอาจากน้อยนะ
อันนี้อุ่นแม่มันบริต้ม
เอาไว้น้อย
โอ้ยหนาวเนาะ
เด็กเราที่ต้มหอกอะ
เน่าบ่เน่าห่มผ้าไว้ เบิดหน้าเบิดฮอนนั่นแหละเบิดเดียวก็ฮอนนี่น่ะ
เมี่ยงเขาเน่าลง
อันเช้าเขาสิให้จ้ะเขาสิให้จักมื่นฮะ เขาสิให้เท่าไหร่
เจ้าจักได้เท่าไดซั่นน่ะ
เอาจักกะแม่บ่ฮู้จักที่รังยังอะ
มื้อนั้นนะ
ฮู้จักตั้งแต่
เจ้าป้อนเขาเราลงป้อนเขาเราค่อยระบาดคันเจ้าฟังความ
ผู้ใดก็
อาจารย์ละสิเอาเมิดเพิ่นฟังกันนั่นน่ะ
อัน
สิเว้า
เขาไปเอาเงินนะไปเบิ่งเงินนะ
บ่ได้เว้าอีกเทื่อนะเจ้าป้อนลงป้อนลงแล้วหยุดก่อน
เออ
บักยังคือไอ้อันนี้ลืม
มันสิเอาหลายปานใด
กะ ยังก็ซื้อก็สวัสดิ์จังก็สวัสดิ์ทองคูณเดี๋ยวซั่นน่ะ ลูกชายกกเจ้าเนี่ยซั่นน่ะสิมาน่ะ
ผู้เฒ่าเลย รุ่นกูนี่มึง
เอ อเจ้าได้จักปีแล้วก็อายุเจ้าน่ะ
เอา ได้ร้อยเท่าไหร่ก็ได้ร้อยกับจักปีก็
จักปีแท้แล้วคิดเบิ่งดู
เดี๋ยวมาให้กูขึ้นมาก่อน ค่อยสิฮู้
ว่านำศักดิ์นั้นก็เข้ามาบ้านนี้นี่แต่ก็ไป
ข้าวเจืองห้านแท้
นะ
เว้ามื้อนั้นคือว่า100กับ25ปีคือว่า10บ่แม่นบ่
ใช่แม่ดาวไปอยู่ใช่อยู่บอกลงมาพี่เบียบอก
แม่ดาวก็นั่งอยู่นั่นแหละนะ
เราแล้วจะได้เป็นไปนอนเฮือนยำมื้อไหนแม่เนี่ย
ป่าเพิ่นฮ้องนี่ผู้เดียว
ห้องขับเหือนแห้งบริโนด
แม่ดาวก็จะเนาะ
คนจะได้โมดแล้วมาโม่แล้ว
ที่ชอบเอาแต่เงินคันบ่ได้เงินก็ บ่ให้คันบ่ เอ้ย บ่แม่นเนาะ
อืม
บ่แม่น
ก็จับซื่อๆบ่ได้บี้แท้ว่าก็นี่
โอ ลูกชายผู้นี้
แล้วเมื่อคืนกูก็ลุก
ยอดหมู่เลย
บ่จับซื่อๆนี่น่ะเพิ่
เมื่อ
ลูกชายผู้เนี้ย
นว่าเพิ่นมีแฮงสิมีแฮงแบบใด
เออ
ยอดหมู่
เพิ่นคือบ่
เออ
เอามันรู้จักความ
อีแม่เนี่ยตอนยังเป็นก็
เออ
กูจืดใจพ่อปอยแล้วนะ
โอ
ปอย้เราเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้
เราต้องเป็นมาแต่โดน